อืม สีส้มนี่มันก็ดีนะ มันเป็นสีแบบน้ำส้มนะครับ ก็ดูแล้วมันก็น่ากินนะ เนี่ย เนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ยน้ำส้มเนี่ย ดูดิ อืม มันก็ดูเปรี้ยวนะ อันนี้แม่เขาก็ซื้อมาคั้นสด เปรี้ยวเนี่ย มันเป็นสีที่ดีนะ สีส้มก็เป็นสีอร่อย แต่ส้มบางอย่างบางทีก็ไม่ดีนะ ก็เป็นส้มที่แบบ เออไม่มีความจงรักภักดีนะ เออ บางคนก็เด็กบางคนก็ เออ ผมก็ไม่รู้ทำไมต้องแก้หนึ่งหนึ่งสองนะ คือไม่มีความจงรักภักดีนะคะ เออ บางเด็กบางคนก็ขับรถไปไล่ขบวนนะเสด็จแล้วก็ไปบีบแตรอะไรวะมึงบ้าไอ้ไอ้พักไอ้ภาคหานี่ก็ไงก็ไม่รู้นะ ก็ผมก็ไม่รู้มันทำไมมันสอนให้เด็กเนี่ยก้าวร้าวสถาบันนะ ได้ยังไง แล้วก็บอกว่าจะมาแลนสไลด์ก็คือว่าคนไทยมันก็ควายเกินพอแล้วนะ ที่จะเลือกคนที่ไม่มีความเคารพสถาบันนะครับ มันก็ไม่ค่อยถูกต้องนะ เพราะนั้น มึงอย่างโง่นะ อย่างโง่ คือว่าคือคือเวลากาอะไรไปเนี่ย คุณต้องคิดด้วยว่าพรรคที่คุณเลือกไปแล้วเนี่ย มีความจงรักภักดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่สีส้มเนี่ยมันก็มีความหมายว่ามีดีและไม่ดีนะครับ